เปิด everyday makeup นะคะ ทุกวันนี้อัปเดตกันว่าแอมแต่งหน้ายังไงบ้าง บอกเลยว่ามือใหม่ basic ทำตามได้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับแอมเองนะคะกับช่อง ammriss เนาะก็คือคลิปนี้จะมาทำ everyday makeup นะคะ ล่าสุดที่แบบว่าแอมแต่งหน้าประมาณนี้เนี่ยแหละ ก็จะเป็นลุคประมาณนี้นะคะ natural look หรือเปล่า ยกเว้นขนตา คือจริงๆจะบอกว่าแอมอะ แต่งหน้าเพื่อไปอีเวนต์กัน เพราะฉะนั้นอะสิ่งที่เพิ่มมาก็เลยจะเป็นขนตานิดนึงนะคะ ปกติจะไม่ติดเท่าไหร่เนาะ แต่อย่างอื่นก็จะคล้ายๆเดิมเลย เพราะฉะนั้นก็อ่ะไหนๆแล้ววันนี้ก็เลยมาอัดให้คนดูนะคะ เพราะว่ามีคน request ไงว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้แอมดูแต่งหน้าสวยหรอ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคน request มาเยอะจริงๆนะคะ ก็เลยจะมาอัปเดต และคิดว่ามือใหม่ทำตามได้เพราะว่ามันไม่ยากเลยค่ะ โอเค ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้แอมหน่อยนะ กด subscribe ช่องไว้กดแชร์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะกด follow ช่องทางอื่นๆนะคะ ของแอมได้ตามนี้เลยค่ะ โอเค ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย โอเค วันนี้เราจะมา makeup กันนะคะทุกคน ซึ่ง อ่ะขั้นตอนแรกคือวันนี้ต้องบอกก่อนว่าแอมจะมาทำคลิปแต่งหน้าตามที่หลายคนเรียกร้อง แต่มันจะไม่ใช่ everyday look ขนาดนั้น แต่ก็จะประมาณนี้แหละ แต่วันนี้แอมจะไปออกอีเวนต์นะคะ ก็อาจจะลง detail เยอะบางอย่างมากขึ้น แต่มันเอาไปปรับใช้กับ everyday ได้ เพราะว่าแอมก็ไม่ได้แต่งหน้าแตกต่างกันเท่าไหร่เนาะอ่ะอย่างขั้นตอนแรกเนี้ยเนี่ยแปะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น toner pad จากการใช้ส่วนตัวคิดว่ามันช่วยจริงในการที่ทำให้เครื่องสำอางแบบไม่เยอะไม่หยาติดทนทั้งวัน เพราะแอมก็เป็นคนผิวผสมอะไรเงี้ย ปกติทุกๆวันอาจจะไม่ได้ทำนะ แต่ว่าถ้าวันที่อยากให้แบบ สวยปังอลังการก็จะพยายามติด toner pad ด้วยนะคะ ก็ทิ้งไว้ 5 นาที 10 นาทีประมาณนี้นะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นผิวหลังลง toner pad นะคะ โอเค เซรั่มนิดหน่อยนะคะเนี่ยใช้เป็นวิตามินซีตอนเช้านะ อันนี้ของมิซูมิวิตซีอ่ะก็แนะนำใช้ตอนช่วงตอนเช้าเนาะ เพราะมันก็จะช่วยแบบเหมือน antioxidant ต้านอนุมูลอิสระที่มันแบบเกิดจากแสงแดดอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบ photo aging ต่อไปจะใช้ Pro Acne นะคะ นี่ของ Uscreen ก็ใครที่มีสิวไปลองได้ คือช่วงเนี้ยแบบว่าเหมือนพอเราเริ่มเรียนแล้วมันนอนน้อยอ่ะ ก็เนี่ยเห็นปะมีสิวขึ้นบ้าง ในกล้องอาจจะไม่ชัดแต่ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว มันมี BHA นะ salicylic acid ก็อาจจะต้องระวังก็คือใช้น้อยด้วย แล้วก็ทากันแดดดีๆนะคะ โดยเฉพาะถ้าใครที่แบบใช้ salicylic acid ตอนเช้าเนาะ ก็ต้องทำให้ผิวเราแบบเอ้ย กันแสงอะไรด้วยอะไรด้วยนะคะโอ๊ยพูดอะไรอะไรด้วยเอวเนี่ยใช้ toner pad แล้วใช่ไหมก็อาจจะไม่ได้ทามอยเพิ่มแล้ว เดี๋ยวทากันแดดต่อ จะรอให้หน้าแห้งแป๊บหนึ่งคืออย่างคนพบว่าการแต่งหน้าแบบเร็วๆ คือปกติผมทำอะไรเร็วมากใช่ปะแต่งหน้าเร็วๆกับแบบค่อยๆแต่งมันต่างกันทุกคน เหมือนถ้าเราแบบให้เวลากับผิว ค่อยๆแต่งทีละหน่อยทีละหน่อยอะไรเงี้ยมันสวยกว่า ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่มันสวยกว่าค่ะ ก็เลยแบบพยายามจะค่อยๆแต่ง ต่อไปก็ลงกันแดด กันแดดนี่คือห้ามขาดเลยนะทุกคน อันนี้จะเป็นของ Her Highness นะคะคือแอมใช้แล้วแบบไม่เป็นขุยอะ่ะแล้วเขากันน้ำกันเหงื่อด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบว่าโอเค จริงๆแล้ว2นิ้วแบบเนี้ยเวลาทากันแดดอะมันคือสำหรับไม่ใช่แค่สำหรับหน้านะ แล้วก็ไม่ใช่สองแบบนี้อะ2นิ้วจะง่าย2นิ้วแบบเนี้ยสำหรับหน้าคอแล้วก็หลังหูแนะนำในการที่แบบเราทากันแดดที่แบบให้มันเพียงพอเพราะจริงๆแล้วหลายๆคนอะคือน้อยไปอะถ้าน้อยไปมันก็ประสิทธิภาพอะไรอย่างงี้มันก็อาจจะไม่ถึงใช่ไหมล่ะคือเนี่ยวันไหนที่แอมใช้ toner pad จะรู้สึกว่าเวลาเราลงอะไรไปอะมันจะเข้าผิวได้ดีอะบอกไม่ถูกเรารู้สึกว่ามันซึมดีแล้วแบบผิวมันแบบดีอะก็ไปลองกันได้โอเคกันแดด Everyday look นะ บางวันเนี่ยก็จะใช้ cushion คือจริงๆอ่ะแอมเป็นคนที่แบบว่าแอบแบบไม่ค่อยชอบทารองพื้นหรือ cushion เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ปะบางวันก็จะไม่ใช้เลยก็จะใช้แบบแป้งฝุ่นบางอันนี้ของ Innisfree นี่ก็ดีนะคะ หรือบางวันเนี้ยก็จะใช้ตัวนี้จาวินเดอร์โซตาวิงวิงอันเนี้ยก็ดีมากแอมว่าผิวมันผิวผสมสามารถใช้ได้นะ ตัวนี้ก็จะใช้ everyday look บ้างส่วนไปงานแบบเนี้ยบางครั้งก็จะใช้ตัวนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นตัวนี้ ซึ่งแบบหูฝาเขอะมากทุกคนน้องผ่านมรสุมอะไรมา ของ Maybelline ฝาม่วง ดีมาก ราคาน่ารักแต่แบบ คุณภาพดีเกินอะทำถึง แต่ก็จะไม่ได้แบบขนาดว่าหน้ามันวาวนะ แต่จะมีความแบบคุมมันอะไรประมาณเนี้ยหน้าผ่องๆโอเควันนี้อยากได้ความติดทนก็จะลง primer ไปด้วยนะคะวิเหมือน beauty blogger เลยอะ <laughs> กำลังคิดว่าชุดวันนี้มันติดคอไหมไม่ใช่ชุดนี้นะคะ ที่จะไปงาน แต่ว่าชุดนี้มันโอ้โหจะให้ใส่ชุดมางานมาแต่งก็ไม่ได้ไงพูดอะไร โอเค primer ต่อไปนะคะ ต่อไปรองพื้นค่ะ ไป ช่วงนี้แบบว่าแอบยุ่งเลยทุกคน ไม่ใช่แอบยุ่งเลยค่ะ เป็นช่วงเปิดเทอมนะปริญญาโท สัปดาห์แรกๆเลย อันนี้ที่แบบเข้าภาคจริงๆ ไม่ใช่ธรรมศาสตร์นะแต่ว่าเข้าไปเรียนที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแอมก็ปรับตัวอยู่ แล้วก็มันก็จะมีทั้งขั้นเรียนแล้วก็มีไปออก OPD ผิวหนังตรวจคนไข้หรือว่าอยู่กับอาจารย์อะไรเงี้ยมันก็แบบเรียนเช้าบ้างบ่ายบ้างอะไรบ้างสลับไปใช่ปะแล้วเราก็ยังต้องทำงานอยู่ไงงาน influ นู่นนี่นั่นอ่ะ แล้วข้างหลังแอมคอนโดคืออันนี้ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆใครเคยติดตามมาแปะรูปด้วย <laughs> ย้ายเข้ามาอยู่คอนโดวันแรกทุกคนจะเห็นความแบบสู้ชีวิต แล้วรู้สึกว่าอยู่ง่ายกินง่ายจริง อันนี้มันเห็นปะพอเห็นข้างหลังจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีขึ้นมากแล้วค่ะแม่ทั้งเรื่องของเตียงนะคะ มีเตียงนะไม่เอากับพื้นแล้วแล้วก็มีข้างหลังมีbuilt-in อะไรใดๆแต่ก็จริงๆยังขาดอะไรอีกหลายอย่างช่างเนี้ยมาก็ต้องมาดูคนเดียวนะ แล้วก็จัดการนู่นนี่นั่นคนเดียวก็แอบรู้สึกว่าชีวิตยุ่งเหมือนกันหลายๆอย่างอยากทำอยากจริงๆอยากจะแบบซื้อโซฟาให้มันจบๆซื้อทีวีให้มันจบๆอะไรเงี้ยแต่แบบมันไม่ทันจริงๆก็ต้องค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยรองพื้นตัวเนี้ยคือเลิศจริงนะแล้วราคาแบบ200กว่าบาทอะมันแปะพิกัดได้ไหมไม่รู้ถ้าแปะได้เดี๋ยวแปะให้ step ต่อไปคอนซีลเลอร์นะคะเนี่ยมันจะใช้ของ La Glace นะคะพี่ไอติมเขาทำแบรนด์เก่งจังแบบว่าแต่เอ็มเคยไปฟังเขาก็บอกว่ากว่าจะมาเป็น La Glace ก็มีความแบบยังไงอะล้มลุกคลุกคลานเยอะกว่าจะมีวันนี้เนาะแล้วก็เจ็บมาเยอะเอ็มชอบมากที่เขาเหมือนจะสัมภาษณ์กับพี่ซีเคหรือสักอย่างเขาบอกว่าการที่เราล้มแบบเยอะๆอะเป็นผู้แพ้มาตลอดอะมันเหมือนมันลดอีโก้แล้วมันเป็น feel แบบไม่เป็นไรจะล้มกี่ครั้งก็ได้เหมือนยอมรับกับแผลที่จะเกิดขึ้นแล้วเพราะชินแล้วแต่ว่าขอแค่สักครั้งที่ได้ชนะเพียงพอแล้วอะไรเงี้ยอุ้ยพูดเองจะขนลุกเองแต่มันจะบอกว่าพอดแคสต์อะที่แอมชอบฟังอะไรเงี้ยมันจะเป็นแนวแบบ พัฒนาตัวเองแบบฮิวใจนึกออกปะแบบว่าไม่ใช่แบบใจร้ายอะแบบกดดัน you ต้องทำอย่างนู้น1 2 3 4แต่จะชอบฟังแบบเนี่ยฮิวใจหรือแบบเป็นประสบการณ์ของคนที่เขาแบบไม่ใช่สำเร็จอย่างเดียวแต่เขาได้เผยด้านที่เขาแบบอ่อนแอหรือว่าล้มลุกคลุกคลานมาแล้วอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน relate อะเดี๋ยวแต้มตรงสิวนิดนึงรอยสิว สิวขึ้นอะไม่ชอบช่วงสิวขึ้นเลยทุกคนหลายๆคนถามว่าแบบเอ้ยหน้าดีขึ้นมากใช่ปะทำยังไงอย่างเงี้ยต้องใช้เวลา skincare routine สำคัญมากก็หา skincare ที่รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้แหละสิ่งนี้แหละแล้วก็ใช้แบบต่อเนื่องอะคือแบบมาใช้ skincare แบบที่เป็น routine หมายถึงว่าพยายามไม่ขาดอะไรใช้แบบเซรั่มมอยส์เจอไรเซอร์กันแดด retinol บ้างอะไรเงี้ยก็พยายามใช้ทุกวันจริงๆอะหน้ามันก็ดีขึ้นจริงๆนะสิ่งสำคัญก็คือจบ intern 3ใช่ปะแล้วมันจะมีช่วงที่แบบมามีเวลาให้ตัวเองเยอะๆนอนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยทำงานลดลงอะ นั่นแหละ หน้าดีขึ้นเลย คือจะบอกว่าฮอร์โมนมันเกี่ยวมาก วันไหนที่แอมนอนดึก ช่วงนี้แอมนอนดึกบ่อยๆอย่างเงี้ย สิวแอมขึ้นเลยเว้ย จริงๆ ก็นั่นแหละไปลองสังเกตดู อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะลงตาแล้วทุกคน อันนี้จะเป็น Romand นะคะ 403 นะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เออ 403 Rosebud Garden นะคะ อันเนี้ย everyday look เลยทุกคนเอาไปใช้ตามได้ หลุมที่แอมใช้บ่อยก็จะประมาณเนี้ยทุกคน แล้วก็จะมีตรงนี้บ้างแค่หางๆตาอะอย่างแรกสุดเราก็จะเอาสีประมาณเนี้ยลงก่อน แต่แอมก็ไม่ได้แต่งหน้าเก่งเลยทุกคน ก็ค่อยๆพัฒนาไปนั่นแหละแอมก็ไปดู beauty blogger นู่นนี่นั่น แต่อันนี้เอามาแชร์แบบว่าสำหรับคนที่แบบเออ basic มือใหม่มันก็ทำตามได้เพราะว่าแอมก็จะแต่งประมาณเนี้ย อ่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นสีแรกใช่ปะสีที่สองก็ใกล้ๆกันอ่ะ ก็ลงไปเป็นอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าแอมก็จะทาประมาณรอบนอกนะคะก็แอมก็จะใช้สีประมาณเนี้ย ทาขอบๆเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคัดเบ้าปะ ประมาณนั้น เนี่ย เห็นปะ เทียบกัน คือแบบว่าพอใช้สีเข้มมาคัดตรงเนี้ยมันแบบทำให้ตามันดูมีมิติมากขึ้นอะนะ แล้วก็จะใช้แปรงปลายประมาณนี้นะคะ หัวแหลมๆหน่อยนะ จิ้มสีประมาณเนี่ยสีแรกสุดนะ มาทาข้างล่าง เดี๋ยวแอมทำให้ดู แอมรู้สึกว่าทำแบบนี้แล้วตามันดูเชื่อมกันดิ dolly eye แบบอะไรเอ่ยนิดนึง มันก็จะเชื่อมกันประมาณนี้อะทำอีกข้างหนึ่งแล้วถ้าเป็นปกติใช่ป่ะ อันเนี้ยคือพอแล้ว ถ้าวันปกติแล้วแอมก็จะใช้ glitter ประมาณเนี้ยหลุม2หลุม3อันไหนก็ได้ ป้ายตาโดยที่เราจะป้ายตรงๆแค่นี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวแอมขอทาเพิ่มอีกนิดนึงเพราะรู้สึกว่าวันนี้ตาจะต้องเข้มนิดนึงสมมติตาประมาณนี้ใช่ป่ะ เนี่ยแอมก็จะใช้ glitter ช่องที่2ก็ได้ ทาลงมาตรงๆ เพราะว่าถ้าทาแบบทั่วเปลือกตา มันจะทำให้ตาไม่มีมิติ เนี่ยทาลงมาตรงๆ แค่ช่องเดียวพอ ต่อไปก็คือจะเป็นงานแก้มก็จะลงอันนี้เป็น 4U2 นะคะ Good Morning Cream and Blush นะคะ ประมาณสีประมาณนี้มันก็จะมีความแบบเฮ้ยสาว cool tone นิดนึงนะ จะลงไปประมาณนี้บางๆก่อน แล้วเวลาลงผมจะลงแบบเป็นสามเหลี่ยมใต้ตาประมาณเนี้ย คือไม่ใช่แบบเปิดแบบเนี้ย แต่ว่าจะลงประมาณเนี้ย เออเหมือนไม่รู้ คือเห็นเขาบอกว่าแบบมันทำให้มีความหน้าเด็กหรืออะไรมันรู้จริงไหมแต่แอมรู้สึกว่าเออมันดูเข้ากับแอมก็เลยอะลงประมาณนี้ ซึ่ง everyday look ผมก็แต่งแบบนี้นะ ก็คือลงครีม blush ไปก่อน แล้วก็เนี่ยพอมันเป็นสามเหลี่ยมใต้ตาใช่ปะมันจะมีความทำให้แบบตาเชื่อมกับแก้มอะนึกออกปะทุกคนมันจะไม่ใช่แบบว่าตาแล้วก็แก้มเป็นแผงอะแอมว่ามันเออพอทำอย่างเงี้ยมันดูแบบเชื่อมกันดี เนี่ยก็ลงไปก่อน ลงแก้มมันก็จะมีความแบบเรื่ออมชมพูตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลยใช่ปะเออแล้วก็หลังจากนั้นอะแอมก็จะอ๋อ ลงแป้ง ขั้นตอนจะงงๆนิดนึงใช่ป่ะแต่ว่าคืออย่างวันเนี้ยแอมไม่แน่ใจว่างานมันจะแบบฉ่ำแค่ไหนแอมก็จะลงแป้งไม่ใช่ทั่วทั้งหน้าแล้วคือแอมจะลงแค่บริเวณ T-zone เพื่อกันไม่ให้มันแบบมันอ่อมอะนึกออกปะตาของ Dolly Eye คือแอมมาทำ Dolly Eye ไม่เก่งแล้วแอมก็จะเขียนแค่นิดๆหน่อยๆพอทุกคนอันนี้จะเป็นของ Canmake ซึ่งใช้จนแบบเลือนลางมาก วิธีคืออ่ะพอทุกคนมือใหม่ทำตาอย่างนี้ใช่ปะมันจะมีเนี่ยอีกก้อนบนสุดอะเราก็ค่อยๆวาดไปตามก้อนนั้นเลย เนี่ยเห็นปะแล้วพอว่ามันก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งอย่างมันไม่ได้ต้องการจะทำเยอะอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าเราเน้น natural look หรอ กี่โมง มันก็จะออกมาประมาณนี้ ซึ่งอาจจะเห็นไม่ชัดนะในกล้อง เพราะว่าของจริงมันก็ไม่ได้ชัดขนาดนั้น จากนั้นนะคะก็จะใช้แปรงหัวเนี่ยตัดอันเล็กๆแบบเนี้ยจิ้มสีที่มันเข้มหน่อยอาจจะประมาณสีตรงกลางเนี่ย เพื่อวาดตรงข้างล่างเนี่ย พอเราเขียนเส้นไปแล้วใช่ปะเราก็ไปวาดข้างล่างนิดนึงเพื่อเหมือนแบบให้มันเป็นกรอบ dolly eye มันก็ได้เห็นชัดมากขึ้น คือแอมอาจจะเน้นบางมากๆทุกคน เพราะแอมไม่ชอบให้มันแบบตะโกนอะเออ เรายังชอบความแบบอุ้ย natural look อยู่เนาะ นี่ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บนะแอมอาจจะ คืออายไลเนอร์อะแอมไม่ค่อยถนัดเขียนใช่ป่ะแอมก็จะใช้แปรงหัวตัดแบบนี้แหละ จิ้มสีที่เข้มที่สุด อย่าลืมเคาะๆนิดนึง วาดให้มันเป็นแบบห่างๆไปนิดนึง feel เหมือนเขียนอายไลเนอร์แต่ก็ยังไม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะคือมันจะไม่ได้แบบว่าอายไลเนอร์ตะโกนแต่มันจะมีความแบบทำให้ตาดูดูโตขึ้น เนี่ยประมาณเนี้ยก็จะเขียนออกมานิดนึง ต่อไปก็แก้มอีกอันนึง ทุกคน blush ที่แอมใช้บ่อยที่สุดจนมันเป็นแบบเนี้ย คือตลกมาก ตอนนั้นน่ะเหมือนแอมน่าจะไปเที่ยวไหนสักที่หนึ่งแล้วแอมลืมเอา blush ไปสักอย่างแล้วแอมก็ไปซื้อแบบว่าลองซื้อขำๆใช่ปะรีบๆหยิบอะของศรีจันทร์04 Deep Romance Rose เป็นแบบ Hot Cheek Blush Palette อันเนี้ย แล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยมันดีมาก รู้สึกว่าแอมใช้ทุกวันและแอมใช้บ่อยที่สุดก็คือสีนี้ ไม่รู้เหมือนกันแอมรู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าแอมแล้วกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยดีใจเราบังเอิญซื้อแล้วราคาน่ารักมากแบบ80 บาท100 บาทอะไรเงี้ยแล้วมันแบบมันสีมันเข้ากับเราอะเดี๋ยวทาให้ดูนะเนี่ยแอมก็จะลงเหมือนเดิมสามเหลี่ยมข้างหน้าใช่ไหม ค่อยๆลง วันนี้อาจจะแดงนิดนึงเพราะว่าต้องไปออกงานนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วมันจะเลือนลางเนาะ natural look บางทีมันก็จะสู้ไม่ได้นะกล้องอะสีมันน่ารักมากแอมจะปัดจมูกเพิ่มนิดนึงเนี่ยเห็นปะเพื่อให้มันมีความอุ๊ย แดงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่านึกออกไหม tomato กินวันละ10 ลูกอันนี้จริงๆคือเกลียดมาก พูดไปเรื่อยแล้วโอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นงานคิ้ว ซึ่งคิ้วอ่ะจะเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วถ้าทุกคนเห็นก็จะแค่ปัดปัดปัดจะไม่เขียนเลยแอมแค่ปัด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 นะคะ ซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกก็คือ Kate 3D Eyebrow Color นี่นะคะ ดีมากแอมใช้ประมาณ 3-4 อันแล้วอะอันนี้สี BR3 ใครเขียนคิ้วไม่เป็นก็ดู เพราะว่ามัน easy มันทำตามได้ คืองี้แค่ปัดไปอย่างนี้เลย เนี่ยปัดตามแนวคิ้วขึ้นไปข้างบนให้มันแบบเหมือนตั้งๆอ่ะแล้วก็เป็นเส้นเรียงๆกันอ่ะเออปึ้งปึ้งข้างๆก็แบบเนี่ยข้างหลังก็มีความปัดเยื้องไปทางด้านข้างนิดนึง แล้วก็เก็บ เนี่ยจึ้งมากทุกคนดูดิแอมรู้สึกว่าโห รักเคสมากอะอันนี้แอมไม่ค่อยได้ใช้ของอันอื่นเพราะว่ารู้สึกว่าของเคสมันดีมากๆแล้วมันไม่ค่อยจับกันเป็นก้อนอะแล้วมันใช้ง่ายมากมือใหม่ใช้ตามได้นะคะ ถ้าปัดแปะพิกัดได้เดี๋ยวแปะไว้ให้แล้วกันนะเราก็ค่อยๆปัดเรียงแค่นี้เอง easy แล้วสีสวยมากแอมเคยใช้มาก็น่าจะประมาณสัก3สีคือสวยทุกสีงงทำได้ไง เนี่ยเห็นป่ะแล้วคือพอคิ้วมันดูน้ำตาลขึ้นอะหน้ามันแบบ soft ลงเวอร์ทุกคนมันดูแบบเออ soft อะ soft not tender you know โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นการ อันนี้มันเป็น contour stick เนาะปกติ everyday อาจจะไม่ได้ทาบ้างแต่ว่าช่วงนี้นะแอมก็จะทาประมาณตรงเนี้ยแต่ก่อนจะทาตรงนี้ด้วยแล้วคือแอมเคยไปฉีดโบท็อกกรามใช่ปะครั้งแรกเลยเออหน้ามันก็เรียวลงและแอมมีความตอบนิดนึงด้วยความที่เราแบบเหมือนมีแก้มอะแอมก็รู้สึกว่าเออแอมก็จะไล่แค่ตรงเนี้ยพอแหละวิธีคือแค่นี้ใช่ปะแล้วเอามือแล้วเอามือแบบว่าถูถูถูมือใหม่ทำตามได้ใครที่คาดหวังอะไร advance ไม่มีค่ะเนาะแค่นี้แต่อย่าลืมดูนะทุกคนอย่าให้มันแบบน้ำตาลแบบบางคนทำด้านข้างไงไม่เห็นโอ้โหน้ำตาลฉ่ำอะไรเงี้ย ก็จะประมาณนี้ต่อไปก็มาดัดขนตากันนะคะที่ดัดขนตาดีๆมากซื้อตามพี่เมอาตอนนั้นไปญี่ปุ่นอะยี่ห้อมาซีอะไรสักอย่างมาซีกมาอะไรไม่รู้พิมพ์ยากๆมีตัว Q ใช้ดีมาก ก็อ่ะเริ่มจากขนตากัน เดี๋ยวดูก่อนวันนี้อาจจะติดขนตาปลอมไปด้วยหรือเปล่า อีกอันที่ต้องอวยยศก็คือ Super Mom นะคะมาสคาร่าก็เป็นอีกแบรนด์ที่อันนี้ผมใช้มาน่าจะสัก3-4อันแล้วอะแต่ว่ามาสคาร่าเขาทำดีอะคือเคยแบบทามาสคาร่าเนี้ยเราคือร้องไห้ฉ่ำใช่ปะไปเจอน้องอะไรเงี้ยน้องแบบพี่แอมขอนอกเรื่องนะแต่ว่ามาสคาร่าของอะไร เพราะว่ามันไม่ค่อยแพนด้าเท่าไหร่ <laughs> น้องบอก ทุกคนแล้วแอมมีเรื่องเล่า คือปกติเราเป็นคนแบบก็สู้ชีวิตประมาณนึง แล้วก็ค่อนข้าง independent ใช้ชีวิตคนเดียว หลายๆคนก็จะนิยามว่าแบบอุ๊ยโสดด้วยความสามารถนู่นนี่นั่นใช่ปะเราก็ไม่ได้รู้สึกนะว่าเราเป็นคนแบบปั้มปั้มเป๋อเป๋อแอมมันจะรู้ตัวแค่ว่าแอมเป็นคนที่แบบหลงทางบ่อย คือเป็นคน คือมันจะมีคนประเภทเนี้ยแหละประเภทแอมที่แบบว่าในหัวเราไม่สามารถสร้างภาพเป็นทิศทางแบบ map ได้นึกออกปะเช่นแบบสมมติแอมเข้าไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์อะแอมไม่สามารถรู้ได้ว่าตรงที่แอมยืนอะถ้าแอมจะไปตึกเนี้ย แอมต้องไปยังไงทั้งที่แอมอะมาเป็น10รอบแล้วนึกออกปะมันจะมีคนแบบนี้ที่แบบไม่เข้าใจทิศทางอะแบบงงสร้างภาพ 3D ในหัวไม่ได้ใช่ปะแอมมารู้แค่ว่าโอเคแอมน่าจะเป็นคนประเภทนั้นที่แบบไม่ค่อยรู้เรื่องทิศอะไรเงี้ยแต่พอแอมมาเรียนอะเนี่ยอาทิตย์แรกที่แบบเรียนใช่ปะ คือแอมรู้สึกว่าแอมเป็นคนปั้มปั้มเป๋อๆแบบว่าโก๊ะโก๊ะงงงจริงๆอะคือมันมีหลายเหตุการณ์มากยกตัวอย่างเช่นวันก่อนอะก็คือกลับ MRT กับเพื่อนใช่ปะแล้วเพื่อนก็คือออยถ้าใครเห็นใน vlog ต่างๆออยเนี่ยก็จะอยู่กับออยบ่อยแล้วออยจะเป็นเหมือนสติให้เราเวลาที่เราแบบว่า ใช้ชีวิตทั่วไปนี่แหละออยจะเป็นสติให้เราตลอดแล้วพออยู่ด้วยกันปุ๊บออยลงก่อนตอน MRT ออยบอกว่าแอมอย่าลงเลยป้ายนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมนะนี่ก็แบบไม่ลืมออยมาลืมแบบโอเคออยไม่ต้องห่วงนะอะไรอย่างงี้ใช่ปะแกสักพักนึงฉันยืนปุ๊บแล้วฉันก็อ้าวถึงแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลงใช่ปะคือทุกคนแอมลงจาก MRT ลงจากตัวรถไฟใช่ปะลงจนแบบแตะบัตรออกจนแอมมาออกไปตลาดใน MRT อ่ะนึกออกปะมันจะมี market ข้างในใช่ปะจนแอมซื้อขนมปังอ่ะแล้วแอมแบบเอ๊ะ MRT นี้มันมียามาซากิด้วยเหรอวะ คือตอนที่เดินออกอะไม่เอะอะไรเลยตอนที่เดินออกคือป้ายทุกคนก็จะแบบป้ายเป้ยอะไรมันไม่มีอะไรที่มันเหมือนกันเลยอะแต่เราไม่เอะเราแบบก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็แบบจนแบบมาซื้อขนมปังจนออกมาข้างนอกอะเริ่มเอะแล้วใช่ปะก็เลยเดินไป เฮ้ย แล้วมันเดินทางไปคอนโดทำไมมันไม่เหมือนเดิมวะแต่คือปกติแอมจะไป BTS เป็นหลักคือ MRT ไม่ค่อยได้ไปบ่อยสรุปคือเพิ่งรู้ตัวหลังจากซื้อขนมปังใส่สับเรียบร้อยแล้วปุ๊บไม่ใช่แล้ว เดินวนกลับไป MRT เอ้าลงผิดสถานี <laughs> เราไม่ได้รู้ตัวตอนที่ออกมาจากแบบว่า train นะจนออกมาซื้อขนมปังถึงแบบว่าอ้าวฉันลงผิดนี่หว่า อะไรแบบเนี้ยแล้วแอมก็ไลน์ไปบอกเพื่อนว่าแบบเฮ้ยออยเขาลงผิดจริงๆออยแบบเอ้าแล้วคือเป็นคนแบบไม่ค่อยมีสติอะคือเวลาที่เดินคุยกับเพื่อนอะเหมือนแอมก็จะเอาสมองโฟกัสกับสิ่งที่บทสนทนานั้นๆอะแล้ว สิ่งที่เราควรจะต้องทำเช่นแบบว่าดูทางหรืออะไรเงี้ยเราก็จะลืมไปเลย เราก็จะเป็น feel เดินไปเรื่อย แล้วเราจะชอบเดินนำมากเดินนำหน้าสุดคือไม่รู้ทำไมมันเป็นแบบเหมือนนิสัยอะนิสัยเสียคือพอคุยกับเพื่อนปุ๊บแอมอะมาแล้วอีนี่เดินหน้าสุดใช่ปะเดินหน้าสุดเสร็จปุ๊บเราไม่ดูทางแล้วก็เดินไปเรื่อยแต่ถ้ามีออยอะออยก็จะคอยแบบว่าแอมไปไหนทางนี้อะไรอย่างเงี้ย คือออยเป็นคติให้แอมมากทุกคน คือหลายรอบมากที่เป็นแบบนี้ แอมเคย ตอนนั้นเนี่ยธรรมศาสตร์ใช่ปะ กำลังจะกลับแล้วเราจะหาห้องน้ำเราก็อยู่ด้วยกันแอมก็ไปถามพี่รปภแบบห้องน้ำไปทางไหนคะเขาบอกเอ้ยตรงไปเลี้ยวขวาแอมก็โอเคค่ะตรงไปเลี้ยวขวาแล้วเสร็จปุ๊บคือเพื่อนก็ได้ยินทั้งหมดใช่ปะแล้วนั่นแหละพอแอมเริ่มคุยกับเพื่อนปุ๊บแล้วแอมก็เดินนำด้วยนะแอมก็เดินตรงไป ตรงไปเรื่อยๆ แต่ไม่เลี้ยวขวา ถึงจังหวะเลี้ยวปุ๊บออยแบบแอมไปไหน ไม่เลี้ยวขวาเหรอเข้าห้องน้ำตัวเองเป็นคนถามเองอะไรเงี้ยแอมก็แบบเออว่ะ ทุกคน คือแบบอ่ะเห็นปะขนตามก็จะงัดได้ประมาณนี้เหนื่อยกับตัวเองมาก เออต่อไปอาจจะเป็นไฮไลท์ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยใช้ไฮไลท์เท่าไหร่แล้วรู้สึกว่ามันสำคัญมาก มันสำคัญมากเพราะมันจะทำให้หน้าเราดูมีมิติ อันนี้ของ Can Make นะคะ แต่ว่าจะใช้ของอะไรก็ได้เนี่ยสีชมพูผมใช้จนมันแบบเป็นหลุมเป็นบ่อไปทุกคน แต่วันนี้ก็จะใช้สีชมพู วิธีนะคะผมก็จะนี่หน้าแก้มหนึ่งจุดแบบนี้ เคยทาไปงานหนึ่งแล้วดีใจมากเพราะมีเขาทักว่าใช้อะไรของอะไรคะ หน้าสว่างมากหน้าวาวมาก แล้วก็สันจมูก แล้วก็มาวนกลมๆตรงนี้ จริง ๆ ต้องเหนือปากด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเหนือปากค่อยอีกทีหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวทาลิปก่อน นั่นแหละทุกคนคือแอมมาจะบอกว่าคือแอมเพิ่งรู้ตัวจริงๆว่าแบบเฮ้ยเราเป็นคนแบบนี้เหรอวะ จนเพื่อนทักว่าแบบ แล้ว เป็นคนมั่นใจแปลกๆยกตัวอย่างเช่น มันจะมีอยู่วันหนึ่ง อันนี้ลิปของ Time for 41 จะลงเป็น base ก่อน มันมีวันหนึ่งที่แอมไปสอบใช่ปะแล้วแอมอะขับรถตามรถคันหนึ่งลักษณะมันคล้ายๆรถออย แล้วเราก็ตีความไปเองว่าแบบอันนี้รถออย แล้วแอมว่าคือตอนแรกแอมขับตามเขา แล้วก็มาจอดตึกเดียวกันด้วย เออเสร็จปุ๊บตอนที่วนไปชั้น4อ่ะ คือมันมี4ชั้น แล้วตอนนั้นแบบมันเต็มที่จอดมันเต็มมาก แล้วตอนจังหวะขึ้นไปชั้นสุดท้ายใช่ป่ะแอมอะนำหน้ารถเขาอะไรเงี้ย แล้วเสร็จปุ๊บแอมเห็นเหลือที่จอดเดียว แล้วแอมก็จะ แล้วพอแอมขับไปคือแอมขับเลย เออแล้วแอมก็แบบเอ้ยขับเลยมาแล้ว ทีเนี้ยรถคันที่อยู่ข้างหลังก็คือรถออยใช่ป่ะ รถออยในความคิด แอมก็เลยแบบเออไม่เป็นไรให้ออยก็ได้อะไรเงี้ยแบบเดี๋ยวให้ออยจอดที่นี่ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วแอมก็เออไม่เป็นไรขับวนดูที่จอดน่าจะมีอีกเขาก็เข้าไปจอด สรุปปุ๊บเราก็โอเค ขับหานานมากทุกคน ไม่มีที่จอด แล้วจนวนกลับมาที่เดิมปุ๊บคนที่ลงมา ไม่ใช่ออยไม่ใช่ออย แล้ววันนั้นเป็นวันที่จะสอบ คือมันก็รีบ แล้วที่จอดก็ไม่มีแล้วแอมแบบตอนที่จังหวะนั้นแอมแบบเฮ้ยคือทำไมคุณพี่ทำแบบนี้อะทำไมคุณพี่ถึงโกหกหนู คือแอมแบบเอาความมั่นใจอะไรเพราะมาคิดว่าเป็นรถออย ไม่เพราะตอนนั้นมันเป็นช่วงเที่ยงแล้วออยพูดว่าจะไปประมาณเที่ยงไง ก็เลยคิดเอาเองในหัว แล้วแต่ปุ๊บพอที่แอมอะคือจนแอมอะไม่ได้ที่จอดรถตึกนั้นเลยเว้ยทุกคนต้องลงสี่ชั้นมาแล้วไปหาที่จอดอื่นใช่ปะพอจอดรถอะไรเรียบร้อยปุ๊บก็มาเช็คไลน์ออยส่งไลน์มาตอน11:30ว่าแบบถึงแล้วนะเอาข้าวอะไรไหมคือแอมจะบอกว่าเรื่องตลกมันมีเยอะมาก คือรู้สึกแบบอะไรกับตัวเองอะนึกออกปะแต่มันก็เออมันก็คงเป็นสีสันให้เพื่อนดีอะไรเงี้ยเพื่อนก็ขำอะไรเงี้ยเนี่ยคือแอมพอแอมมาเรียนอะเหมือนมันเจอเพื่อนเจออะไรด้วยมั้งแล้วแบบเออมันจะชอบมี moment ประมาณเนี้ยที่ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่พอเรามาย้อนคิดแล้วแบบเออทำไมวะทำไมเราเป็นคนแบบนี้วะ ออยบอกว่าก็ต้องมีอาตัวเฮียมาดูแลหรือเปล่า ถูกโสดด้วยความสามารถแต่ว่าเบอร์เบอร์บะมากแต่ละวันคือผ่านไปได้ไงงง อ่ะอันนี้คือแอมก็จะฉีดเป็น setting spray นะคะของ Beauty Lab อันนี้ก็ดีเหมือนกันทุกคน มันก็จะช่วยล็อกเมคอัพติดทนอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือขั้นตอนท้ายๆแล้วใช่ปะเขย่าแล้วก็อย่างงี้ เยอะปะเยอะเหมือนกันนะสีของ Time for Real ก็สวยมากเนี่ยทุกคนสีเบอร์ 11อะเป็นสีที่แบบฮิตมาก แต่ว่ามันไม่ได้ติดทนมากขนาดนั้น แต่ว่าสีสวยจริง คือแอมกะจะทาเป็น base แล้วรอแห้งแล้วแอมค่อยมาทา Lip Monster ต่อเคส Lip Monster สิ่งนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอีกแล้ว มันเป็นลิปแบบทุกคนแอมใช้ปุ๊บแอมแทบไม่ได้ใช้อันอื่นมาเท่าไหร่เพราะมันเป็นลิปแบบนี้คือปกติลิปแบบนี้จะไม่ค่อยทนใช่ปะแต่อันเนี้ยมันเป็นวาวมันไม่ matte เลย แต่พอทาไปทิ้งไว้10 นาทีปุ๊บทนมาก น่าจะเป็นลิปที่ทนที่สุดในชีวิตที่แอมเคยใช้เลย เลย เดี๋ยวแปะพิกัดไว้อันเนี้ย 407 Final Boss คือดีมากแอมรู้สึกว่ามันดื้อโอเค คือมันประมาณนี้ใช่ป่ะ แต่แอมคิดว่าแอมจะไปติดขนตาเพิ่ม เดี๋ยวไปเอาขนตา อันนี้ก็จะเป็นขนตาที่แอมรู้สึกว่าเออ มันเลิศ คือมันไม่ต้องเป็นกาวเป็นอะไรใช้มือติดได้เลย จริงๆมันมีที่ติดแต่หาไม่เจอ ทุกคนบอกหูอนาถามากคลิปนี้ แต่ว่าจริงๆอะมันจะติดได้ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง แบบเนี้ยคือแอมรู้สึกว่าข้างบนอะมันจะดูตะโกนไปนิดนึงแอมก็จะชอบติดข้างล่าง เนี่ยอย่างงี้ใช่ป่ะ ก็พยายามแบบเปิดตาขึ้นแล้วก็ติดไปตรง เนี่ยปิด ติดอยู่ตรงนี้นะวะ <laughs> ทุกคนบอกหลอนค่ะ ให้เทียบกันสองข้าง เหมือนเดิม แต่ว่ามันก็ดูดีขึ้นนะ เดี๋ยวติดต่อละกันแป๊บนึง นี่ทุกคนอันนี้คือหลังติดขนตาเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย อ่ะลองดู เห็นปะคือตามก็จะดูมีความโตขึ้นแล้วแบบว่ามันก็ไม่ได้ตะโกนจนเกินไปว่าแบบนี้ก็ work ดีนะ เออแบบ เนี่ยมันก็จะดูมีความหวานขึ้น แล้วก็ดูมีความทางการมากขึ้น แต่ก็แบบไม่ได้ขนาดอุ้ยขนตาสะพรึงนึกออกไหมเพราะว่าแอมอะได้ลองแล้วมันไม่ค่อยเข้ากับแอมเท่าไหร่ ประมาณนี้แต่อาจจะไม่กริบมาก แล้วก็เออ โอเคอยู่ พูดอะไรเอ่ย ขอเติมสีเข้ม เนี่ยแอมก็จะเติมเติมได้ตลอด สมมุติเราติดขนตาแล้วเราก็จะเห็นภาพเลยใช่ป่ะ แล้วก็มาเติมสีเข้มตรง หางตานิดนึง เออ เฮ้ย มันก็เลิศอยู่นะ ตอนแรกก็แอบกังวลว่า เอ๊ะ ฉันจะทำได้ไหม เพราะว่าฉัน I'm not a beauty blogger you know แต่แค่รู้สึกว่าคนขอมาเยอะมากว่าแบบ เฮ้ยพี่แต่งหน้ายังไงคะอัปเดตหน่อยนึงก็เลยมาทำให้เพื่อแบบสำหรับ basic ไง คนที่เพิ่งฝึกแต่งหน้าว่าก็ทำตามได้นะ เพราะว่ามันก็จะประมาณนี้แค่นี้เลย เดี๋ยวไปทำผมแล้วมา finish look ให้ดูดีกว่าค่ะทาอันนี้ก็จะเป็น finish look วันนี้นะคะทุกคนก็หน้าผมมาละมาละมาละ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้แบบว่า perfect หรือว่าเฮ้ยสวยเลิศปังอะไรก็นี่แหละทุกคนอย่างที่แอมบอกก็จะเป็น everyday makeup ประมาณนี้ยกเว้นแค่ขนตาเท่านั้นเองนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ ใครมือใหม่ basic ก็ลองไปแต่งตามกันได้ แต่อย่างที่แอมบอกมันต้องค่อยๆ ลองผิดลองถูกดูไปเรื่อยๆ บางอย่างเราก็เอามาปรับใช้แล้วเข้ากับตัวเอง บางอย่างเราทำแล้วมันแปลกๆเนี่ยก็ไม่ต้องทำเนอะเออโอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ ใครอยากให้ทำอะไรอีกก็ request ไว้ได้นะในคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ และอย่าลืม subscribe ช่องนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอมเนาะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆ ตามนี้ด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย